ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เปิดคลิปหมอวรงค์โชว์หมายเรียกผู้ประกาศ The Critics ชัดๆ พฤติการตำรวจผิดปกติขณะดร.อานนท์อัดยับรัฐตำรวจ เรียกได้ว่าขณะนี้นะคะนักวิชาการจำนวนมากก็เริ่มจะออกมาเคลื่อนไหวค่ะในประเด็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ได้ทำการบุกรุกค้นบ้านของผู้ประกาศข่าวสาวค่ะ The Critics นะคะว่ามีความผิดปกติอย่างมากค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะเป็นคลิปในทำนองที่ว่าหลังจากที่ได้เห็นหมายเรียกพยานของผู้ประกาศข่าวสาว The Critics พร้อมทั้งการขยับตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บุกไปบ้านผู้ประกาศข่าวนับ 10 คนจนทำให้ทางด้านของนายแพทย์วรงค์นั้นตั้งคำถามว่านี่คือการคุกคามสื่อหรือไม่
พี่น้องครับช่วงเช้าตรู่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผมก็จะพี่น้องคงจะทราบข่าวดีฮะนี่คือรูปนี้ฮะ เป็นภาพที่ตำรวจไซเบอร์นับสิบนะครับพี่น้อง ตำรวจไซเบอร์นับสิบบุกไปบ้านนักข่าวสาวคนหนึ่งฮะพี่น้องในช่วงเช้าตรู่ฮะ เราเห็นภาพนี้แล้วคนตำรวจนับสิบไปบุกนี่ คนทั่วไปมองแล้วมันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ปกติต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วมีอาวุธครบมือซึ่งจะต้องขนตำรวจไปเป็นสิบ แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่อะพี่น้องปรากฏว่าเขาอ้างว่าเขาไปเพื่อจะไปเชิญตัวมาสอบปากคำ แต่คำถามถามว่าเมื่อคุณไปเพื่อเชิญตัวมาสอบปากคำทำไมขนไปเป็นขโยงจนคนแตกตื่นคนตกใจไปหมด และเมื่อผมได้มาอ่าน นี่คือหมายพี่น้องครับพออ่านพี่น้องได้รับทราบนะฮะ ปรากฏว่าในหมายเนี่ย เป็นคดีระหว่างนายวิญญัติชาติมนตรี ผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัตรผู้กล่าวหา ในส่วนช่องผู้ต้องหายังไม่มีนะฮะ ยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหานะเพียงแต่ว่า น้องผู้หญิงคนนี้ เขาเขียนไว้ว่ามีหลักฐาน และข้อมูลว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์ม YouTube ชื่อสถาบันทิศทางไทย ก็เท่ากับว่าเพียงว่าน้องคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ YouTube ของสถาบันทิศทางไทยซึ่งตรงไปตรงมาฮะน้องคือผู้ประกาศข่าว ผมรู้จักฮะเขาคือผู้ประกาศข่าวของ The Critics ของช่องสถาบันทิศทางไทย ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่า ลำพังคุณจะไปเชิญตัวผู้ประกาศข่าวในข้อสงสัยว่าให้ข้อมูลไม่ถูกต้องหรือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือหมิ่นประมาทอย่างนี้ก็แล้วแต่ซึ่งจริงหรือไม่จริงไม่รู้เพราะยังไม่ได้ระบุว่าเป็นผู้ต้องหา ทำไมตำรวจขนไปเยอะ ขนไปเป็นสิบ คนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ในสมัยรัฐบาลที่อ้างว่าเป็นเผด็จการ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ในการที่กระทำกับสื่อที่เป็นผู้หญิงในช่วงเวลาเช้าตรู่ คำถามถามว่าเอ๊ะ วันนี้พวกคุณคุกคามสื่อหรือไม่ พวกคุณปิดปากสื่อหรือไม่ หรือคนตั้งคำถามว่าระบอบทักษิณกำลังฟื้นชีพหรือไม่ในช่วง10 กว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีพฤติกรรมแบบนี้ ในการคุกคามคนเห็นต่างคุกคามสื่อ แต่รอบนี้กลับมาอีกแล้วเหรอ ผมย้ำเลยนะครับพี่น้อง คือถ้าเป็นข้อกังวลข้อสงสัยคุณก็เชิญหมายไปสิ คุณเชิญหมายไปให้เข้ามาให้ปากคำ แต่การที่คุณขนไปเป็นสิบเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอาวุธครบมือคุณจะต้องไปขนาดนั้น หรือคุณข่มขู่เขา คุณต้องการให้เขากลัวหรือเปล่า คุณคุกคามเขาหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถาม ผมอยากจะเตือนนะครับ พฤติกรรมแบบนี้เคยเกิดขึ้น ในสมัยระบอบทักษิณ และสุดท้ายอยู่ไม่ได้ฮะ ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะมีอำนาจอย่างไรก็แล้วแต่ที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งแต่ทำแบบนี้ผมเชื่อว่าสังคมไทยรับไม่ได้ ยิ่งคุณใช้ความรุนแรง มากเท่าไหร่ ปฏิกิริยารุนแรงจากพี่น้องประชาชนจะมากเท่านั้นสุดท้าย คุณก็จะอยู่ไม่ได้ คุณควรจะเอาบทเรียนในอดีตว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องคุณควรอย่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ไม่ใช่มีอำนาจแล้วบาดใหญ่ ขอเตือนคนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ระวังจะอยู่ไม่ได้นะครับ
นอกจากนี้นะคะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะหลายครั้งเลยนะคะโดยในครั้งแรกค่ะก็เป็นการแชร์ข่าวของช่องสถาบันทิศทางไทยเองนี่แหละค่ะเป็นคลิปการเปิดใจของผู้ประกาศค่ะที่ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุค่ะและต่อมา 8 นาฬิกาค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ก็โพสต์ข้อความอีกรอบหนึ่งนะคะตำรวจบางคนเปลี่ยนสีเก่งสุดตำรวจแตงโมตำรวจเสื้อเหลืองตอนนี้ตำรวจของนายใหญ่แต่ใส่เสื้อเหลืองงงในงงรัฐตำรวจในระบอบหน้าเหลี่ยมและอีกครั้งในเวลา 8:20 น.ค่ะโดยมีรายละเอียดบอกว่ากสม.หายไปไหนตอนนักข่าวที่ไปร่วมขบวนการทาสีกำแพงวังรีบออกมาว่าคุกคามสื่อเมื่อวานตำรวจทำเกินกว่าเหตุมากคดีหมิ่นประมาทแค่นั้นแต่คุกคามสื่อกสม.เงียบกริบอะไรที่ล้มเจ้าเป็นสิทธิมนุษยชนอะไรที่ปกป้องสถาบันแล้วถูกคุกคามสื่อเป็นเรื่องดีไม่ต้องมีสิทธิมนุษยชนหรอกหรอและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ